วันนี้ฝนตกนะคะ พี่ชาตรีก็คงกลับไปกินข้าวลำบาก แอดชัยก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมาส่งให้พี่ชาตรีกินมื้อเที่ยงนะคะ
นี่ฮะก็มีก๋วยเตี๋ยว ให้ชาตรีนะครับมีกล้วยกับก๋วยเตี๋ยวเป็นกล้วยหอม นะครับก็ ไม่ได้อะไรมากมาย นะครับ ก็ได้กันแค่นี้แหละนะครับกินง่ายๆ ชาตรี ตีเอ้ยนี่ครับ เอฟ ซี ก็ เอาให้ชาตรี นะครับก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวถุงหนึ่งกับกล้วยนะครับกล้วยหอม นะ ก็ให้ชาตรีนั่งกิน นะเขาจะนั่งกินตรงนี้ก็ได้นะหรือจะไปนั่งกินอยู่ตรงนู้นก็ได้แต่เขาไม่ไป นะน้องจะนั่งชาตรีจะนั่งกินตรงนี้แหละนะครับตอนนี้ก็จะมีตอนนี้ฝนมันก็ไม่ได้ตกนะครับนะ ก็จะเอาให้เขานั่งกินเขาอยู่นู่นแหละชาตรีนะครับ กล้วยนี่ก็ไปให้แม่สุนนะครับเอาไปให้แม่สุนไทยทาน นี่ครับแม่เขาดำนาอยู่นู่นนะเดี๋ยวเราเอาไปให้แก ได้กิน นะครับ ก็ส่งกล้วยไปให้แม่เขาเรียบร้อยแล้ว นะครับแม่สุนไม่ได้มา โน่นชาตรี <laughs> ซักซักผ้าอยู่นู่น นะครับเนี่ยก็เดี๋ยวให้ชาตรีกินข้าวนะครับนี่ก็มีแค่ตรงนี้แหละ นะกินง่ายๆก็เป็นก๋วยเตี๋ยว นะกล้วยหอม นะครับ ก็ชาตรีไปกิน ให้น้องได้กินข้าวเที่ยงก่อน เดี๋ยวช่วงบ่ายมีอะไรเดี๋ยวก็ค่อยติดตามมาดูอีกทีหนึ่ง พอดีแม่สุนไม่ได้มาวันนี้นะครับเป็นลูกสาวมาแทน นะครับพอดีแม่สุนไปเฝ้าพ่อนะครับที่โรงพยาบาล แกผ่าตัดสมอง นะครับเออผ่าตัดเอาเลือดออกจากสมองเพราะเขาบอกเป็นเลือดคั่งนะครับเลือดคั่งในสมอง นะครับพอดีพี่อาการเพิ่งจะออกเมื่อสี่ สามสี่วันก่อนนี่เองเพิ่งผมก็เพิ่งจะทราบ นะครับ
เป็นหมากดีบ่ของเจ้า
เออ เจ้า
ตัวนี้มันบ่ออกหมากมันคือออกดอกเลย
มันออกดอกแต่ว่ามันบ่ติดหน่วยเพี้ยกินมัน
ดอกหลาย
ออกดอกหลายดกอยู่ หน่วยมันหังบ่สมบูรณ์เพี้ยมันก่อเบิด ข้างล่างเจ้าเห็นเจ้าก็เก็บไปตามโลดเก็บเอาโลด ดึงเงามันออกนำเงามันอยู่พี่อยู่ไอ้ห่านบักม่วง
มีดก็มีดเลยล่ะมีดคอเลย
อืม
นะ จังนั้น ขอเงามันดอกไปทิ้ง
อืม ใหญ่มัน ดึงตะไคร้ขาดผูกไม้ด้วยตะไคร้ผูกให้มันตึงไว้ เพราะว่าไอ้สิใหญ่แตงไปแตงอันเนี้ยเจ้าไปว่างเจ้าไอ้ใหญ่แตงไปว่างไว้คือคือเก่ามัน
อืมครับบ่งาม เปลี่ยนหมองไหน เปลี่ยนหมองไหนงาม ตายติ อืมขาดแท้
มีดเนี่ยอยู่โซฟาอยู่เก้าอี้นะ มีดขอ
อันนี้คือต้นดอกเข้าพรรษานะคะกำลังออกช่อดอกสวยงามเลยเนี่ย เนี่ย ทีแรกน้องมนก็ไม่รู้จักหรอกว่ามันคือต้นอะไรนะคะ นึกว่าต้นขิง ต้นขิง ต้นไพรอะไรอย่างเงี้ย ต้นขมิ้นอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ เอฟ ซี บอกว่าเป็นต้นเข้าพรรษานะคะ มันจะออกดอกเป็นพวงสีเหลืองๆแบบเนี้ย สวยงามมากเลยนะคะ สวยจริงๆ เขาจะออกดอกในช่วงเข้าพรรษา เข้าพรรษานี่เขาก็จะมีดอก มัน มันขึ้นเอง มันมากับดิน มันมากับดินปลูกนะคะ มากับดินปลูก ที่ปลูกต้นจันผานี่แหละ มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะมนต์สีเห็ดไอ้มองนี้ออกมันโล่งอะนะ มันโล่งมันหกโพด สิเอาหญ้าเอาดอกไม้ออก นาวหวานไม่รู้แก่ยัง ไม่รู้แก่เป็นยังไง เดี๋ยวค่อยชิม พวงชมพูออกดอกแล้วนะคะ เนี่ย เนี่ยคือพวงชมพูเนี่ย พวงชมพูเริ่มออกช่อดอกแล้วเนี่ย สวยๆสีชมพูเลย
ทำไมแบบ
มัน ชบาแดงสวยมากเลย กล้วยสุกแล้ว ก็ให้พี่ชาตรีนะคะ ช่วยรื้อคอสมอส เดี๋ยวจะหว่านใหม่ เพราะว่า มันหมดอายุแล้วมันแก่แล้ว หว่านใหม่ให้มันขึ้นใหม่เกิดใหม่สวยๆ พอต้นมันสูงแล้วลมพัดมันก็ล้ม มันก็ดูรกๆดูไม่สวย ก็ต้องรื้อปลูกใหม่ ปลูกใหม่ให้มันต้นงามๆสวยๆ ค้างแตงก็รื้อแล้วนะคะรื้อไปไว้นะคะ ตรงข้างครัวน้อยนะคะ ค้างแตงเอาไว้ตรงนั้น เพราะว่า ย้าย ค้างแตงกวาไปไว้ตรงนั้น เพราะแคนตาลูปมันไม่ได้ผลมันแพ้น้ำ ฝนตก ทุกวันแคนตาลูปมันก็ร่วงทิ้งแล้วรากมันก็เน่า อ่าก็เลยปลูกแตงกวาแทน แตงกวาก็เลยย้ายค้างแตงกวาไปไว้ตรงโน้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ จะทำความสะอาดออกให้มันโล่ง ทีแรกก็เอาไว้บังแดดนะคะ บังแดดตรงหน้าครัวเพราะแดดมันส่อง แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องบังแล้ว เพราะว่าต้นดอกไม้มันโตแล้ว มันสามารถที่จะเป็นร่มเงาบังแดดได้แล้ว ก็เลยต้องรื้อค้างแตงออก ก็ไม่ต้องใช้ค้างแตงบังแดดแล้ว วันนี้ก็จบได้หลายงานนะคะ จบได้หลายงาน หลายจุดก็โอเค ก็ขอบคุณพี่ชาตรีนะคะ ที่มาช่วยงาน ก็จะมีงานให้ทำอยู่เรื่อยๆนะคะ หลังจากวันนี้ไปก็น่าจะตัดหญ้ามั้ง ตัดหญ้ารอบสวนเพราะว่าหญ้าขึ้นรกแล้วนะคะ ตัดหญ้ารอบต้นไม้ ตัดเฉพาะรอบโคนต้นไม้ ให้มัน แลดูสะอาดมันจะไม่แย่งอาหารต้นไม้นะคะ หลังจากตัดหญ้าเสร็จแล้วเนี่ย รอบโคนต้นไม้ก็จะมีการ ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวรอให้ฝนมันห่างสักสองสามวันก่อน ถ้าฝนห่างสองสามวันเนี่ย หรือเจ็ดวันเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยได้นะคะ ก็ให้พี่ชาตรีนั่นแหละมาช่วยใส่ปุ๋ยนะคะ ก็งานที่สวนก็มีให้ทำเรื่อยๆเป็นประจำนะคะ ไม่ขาดนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ทำทุกวันเท่านั้นเอง ก็ทำทำหยุดหยุดก็พอดีพี่ชาตรีเขาก็ได้พักผ่อนไปในตัวนะคะ ถ้าทำทุกวันก็เหนื่อยก็เพลียแกก็คงจะไม่ไหว อาทิตย์หนึ่งทำ วันสองวันอย่างเงี้ยก็พอดีแกก็จะได้หายเหนื่อยนะคะ ฝาก เอฟ ซี ทั่วโลกเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ช่องแป้งร่ำเจาะกระแสข่าวดังค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะกราบขอบคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามารับชม คลิปให้เพื่อ เป็นรายได้เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สุขภาพดีแข็งแรงทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ หกหลง กำลังแตกกอใหญ่เลย อันนี้เป็นฟอร์มกอแล้วเนี่ย หลายกอเลย นะคะ ส่วนอันนี้ก็ ว่านกวักมหาลาภ ว่านกวักมหาลาภ ดอกสวยมาก